สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mastery Rank Test ครับ โดยผม Winter Frost วันนี้ก็จะเป็นการสอบ rank ที่ สิบเก้า ครับ ก็คือ สิบแปด ขึ้น สิบเก้า นั่นเอง rank นี้นะครับก็จะเป็นการ Stealth Kill นั่นเองครับ โดยที่ห้ามใช้อาวุธอื่นเลยนอกจาก melee ซึ่งผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดมี Redeemer ให้เอา Redeemer ไปครับ เรามาดูกันเลย รูปร่างหน้าตาของด่านก็จะเป็นอย่างนี้นะ
Stay undetected while you A I strike all orbs to free the prisoner.
เป็นการ Stealth Kill แล้ว ก็เป็นการช่วยเหลือ ตัวประกันด้วยนะครับ คือเรา จะต้องฆ่าให้หมด
Once free, escort them to the safe zone.
นั่นเอง อาจจะต้องทำลายไอ้ลูกกลมๆนั้นด้วยนะครับ มา เรามาเริ่มกันเลย แล้วก็ท่าของ Warframe จะใช้ไม่ได้นะ นี่แน่ยิงหัวซะ โอเคครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆ อ่า เอ่อ ใส่ไอ้นี่มา อะไรนะ Enemy Radar มา เพื่อนๆก็จะรู้ว่ามอนมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์มากเลยทีเดียว โอเค อันนี้ก็จะค่อนข้างยากนะ ผมว่า เพราะผมก็จะทำแบบ ให้มันผ่านเนี่ย ค่อนข้างนานเลยทีเดียว จนได้มารู้กับ โดยได้มารู้จักกับ Redeemer ครับ Redeemer เนี่ยช่วยได้ผมได้มากเลยทีเดียว <laughs> ผมตกหลุมรักเลยครับ นี่ยิงหัว เนี่ยครับ ดูใน minimap ครับ เราก็จะเห็นว่ามอนเนี่ยอยู่บนหัวเราหันหน้าไปทางไหน นั่นแหละครับ เอ๊ะ ตรงนี้หมดยัง หมดละมั้ง มีอยู่ตัวหนึ่งครับ ตรงนั้น เรียบร้อย อืม ตรงนี้ไม่น่าจะมีละมั้ง อ่ะ ต้องทำลายตรงนี้ ตัวนั้น ตัวนั้นอีก อ้าว ไม่ถึง ถึงแล้ว โอเค มี อ่า ยังมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งหันหลังอยู่ครับ ยิง อ้าว ยิงไม่โดนอีก อ่า ก็ทำลายลูกกลมๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะ อุ๊ย เหลืออีกตัวหนึ่ง น่าน หมดแล้ว เรียบร้อย เราก็ต้องไปที่จุดนัดพบครับ เอ๊ะ เราอยู่จุดนี้ และตัวประกันของเรา โฮสเทส นะครับ ก็จะค่อยๆต่อนยอนมาครับ อยู่ไหนแล้ววะ อ่า อยู่ตรงนั้น เห็นไหม เห็นไหม น่า พอถ้าเกิดตัวประกันเนี่ยจะมาถึงตรงจุดนี้ เราก็จะเสร็จเรียบร้อยครับ Mission Complete อ่า ถ้าเกิดใครชื่นชอบผมครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ